สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากซื้อโทรศัพท์มือถือสักเครื่อง มาไว้เล่นเกมมือถือเป็นหลัก เพื่อที่จะได้สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหล หรือบางคนก็อาจจะอยากได้รุ่นที่มีดีไซน์สไตล์เกมมิ่งดูโดดเด่นไม่ซ้ำใคร วันนี้จะมาแนะนำโทรศัพท์เล่นเกมรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังจำหน่ายในปี 2025 ให้ชาวเกมเมอร์ได้พิจารณาเลือกจับจองเป็นเจ้าของกัน ส่วนจะมีรุ่นไหนน่าโดนบ้างนั้น ลองตามไปดูกันเลย
1. REDMAGIC 10 Pro มือถือเกมมิ่งสเปคระดับท็อปจาก REDMAGIC ที่มีดีไซน์หลังเครื่องแบนราบ ไร้ความนูนของโมดูลกล้อง หน้าจอขนาด 6.853 นิ้ว ความละเอียด 1.5K รองรับ 144 Hz สว่างสูงสุด 2,000 นิต ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Elite รองรับ 5G และ Wi-Fi 7 แรม 12 กิกทับ 16 กิก ความจุ 256 กิกทับ 512 กิก กล้องหลัง 3 เลน 50 MP กล้องหน้า 16 MP แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 7,050 มิลลิแอมป์อาวรองรับชาร์จเร็วสูงสุด 100 วัตต์ พร้อมระบบระบายความร้อน Ice X Liquid Metal และลำโพงคู่ 1115K รันระบบปฏิบัติการ Android ครอบทับด้วย RedMagic OS 10 พร้อมฟีเจอร์ AIGC REDMAGIC 10 Pro 12 กิกทับ 256 กิก ราคา 28,990 บาท REDMAGIC 10 Pro 16 กิกทับ 512 กิก ราคา 34,990 บาท
2. Nubia Neo 3 Series 5G โทรศัพท์เล่นเกมราคาหลักพันจาก Nubia ที่มาพร้อมดีไซน์แบบเมคะประดับด้วยไฟ RGB ด้านหลังเครื่อง มีปุ่ม Shoulder Triggers ที่ตั้งค่าการใช้งานได้อิสระ ช่วยให้ควบคุมเกมได้แม่นยำขึ้น โดยในรุ่นพื้นฐาน Nubia Neo 3 5G จะมีหน้าจอ 6.8 นิ้ว FHD Plus รองรับ 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Unisoc T8300 แรม 8 GB พร้อมฟีเจอร์ขยายแรมเพิ่มอีก 12 GB ความจุ 256 GB กล้องหลังคู่ 50 ล้านพิกเซล AF บวก 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ลำโพงคู่ระบบเสียง DTS X Ultra มีฟีเจอร์ AI Game Space 3.0 ช่วยให้ปรับแต่งเกมอัตโนมัติ และรันระบบปฏิบัติการ Android ครอบทับด้วย MyOS ส่วนตัวท็อป Nubia Neo 3 GT 5G จะเป็นหน้าจอ OLED RAM 12 GB ขยายเพิ่มอีก 12 GB รวมเป็นสูงสุด 24 GB ใช้ชิป Unisoc T9100 แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว 80 วัตต์ และมีระบบระบายความร้อน 4083 มิลลิเมตรตาราง VC Cooling System Nubia Neo 3 5G 8 GB 256 GB ราคา 6,999 บาท Nubia Neo 3 GT 5G 12 GB 256 GB ราคา 999 บาท
3. POCO F7 Series มือถือเรือธงล่าสุดจากแบรนด์ลูกของ Xiaomi มาพร้อมสเปคค่อนข้างแรง สามารถเล่นเกมได้ลื่นไหล รวมทั้งรองรับการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยความเร็วสูง และมีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นที่ระดับ IP68 โดยตัวท็อปสุด POCO F7 Ultra จะมีหน้าจอแสดงผล Flow AMOLED Dot Display ความละเอียดระดับ 2K รองรับ 120 Hz ใช้ชิปประมวลผลระดับเรือธง Snapdragon 8 Elite พร้อม Vision Boost D7 ช่วยให้ภาพคมชัดและประหยัดพลังงาน รองรับ 5G และ Wi-Fi 7 แรมสูงสุด 16 GB ความจุสูงสุด 512 GB กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่น OIS และเลนส์เทเลโฟโต้ 50 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,300 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 120 วัตต์ Hyper Charge และชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android ครอบทับด้วย Xiaomi HyperOS 2 ตัวเครื่องฝาหลังเป็นกระจกพร้อมกรอบโลหะ ส่วนรุ่นรอง POCO F7 Pro จะใช้ชิปประมวลผลระดับเรือธง Snapdragon 8 Gen 3 RAM 12 GB กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล พร้อม OIS กล้องหน้า 20 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 90 วัตต์ Hyper Charge โดยมีสเปคอื่น ๆ เหมือนกับ POCO F7 Ultra POCO F7 Pro 12 GB 256 GB ราคา 15,900 บาท POCO F7 Pro 12 GB 512 GB ราคา 17,900 บาท POCO F7 Ultra 12 GB 256 GB ราคา 21,900 บาท POCO F7 Ultra 16 GB 512 GB ราคา 23,900 บาท
4. Realme 14 5G มือถือเล่นเกมจาก Realme โดยในรุ่นพื้นฐานอย่าง Realme 14 5G จะมีหน้าจอ AMOLED ระดับ eSport ขนาด 6.67 นิ้ว FHD Plus 120 Hz ชิปประมวลผล Snapdragon 6 Gen 4 รองรับ 5G RAM 12 GB มีฟีเจอร์ขยาย RAM เพิ่ม รวมเป็นสูงสุด 26 GB ความจุ 512 GB กล้อง AI OIS 50 MP กล้องหน้า 16 MP แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6,000 mAh รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ พร้อมคุณสมบัติกันน้ำที่ IP69 โดยจะมีตัวเครื่องสีเงินที่เป็นดีไซน์ mecha พร้อมไฟ Victory Halo Light สไตล์เกมมิ่ง กับระบบระบายความร้อน Bionic Cooling System และ GT Boost ช่วยปรับความแรงสำหรับเล่นเกมด้วย AI รันระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย Realme UI
4.0 ส่วนรุ่นท็อป Realme 14 Pro 5G จะมีดีไซน์ตัวเครื่องแบบไข่มุก โทนสีเปลี่ยนตามมุมที่แสงตกกระทบ หน้าจอแบบโค้ง 6.77 นิ้ว ใช้ชิป Dimensity 7300 Energy 5G กล้องหลัง 50 MP OIS Sony IMX 882 พร้อม Magic Ambient Glow Triple Flash เพื่อช่วยในการถ่ายภาพ Portrait และมีคุณสมบัติกันน้ำ IP69 and IP68 and IP66 Realme 14 5G 12 GB 256 GB ราคา 11,999 บาท Realme 14 5G 12 GB 512 GB ราคา 13,999 บาท Realme 14 Pro 5G 12 GB 512 GB ราคา 14,999 บาท 5. ROG Phone 9 Series โทรศัพท์มือถือเล่นเกมสเปคแรงจาก ASUS มาพร้อมดีไซน์และฟีเจอร์สไตล์เกมมิ่ง อย่างเช่นปุ่ม Air Trigger เพื่อการควบคุมเกมที่คล่องตัว ระบบระบายความร้อน Game Cool 9 โดยในรุ่น ROG Phone 9 Pro จะมาพร้อมหน้าจอ Flexible AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด FHD+ รองรับ 1 ถึง 120 Hz ใช้ชิปประมวลผลระดับเรือธงตัวล่าสุดอย่าง Snapdragon 8 Gen 3 รองรับ 5G และ Wi-Fi 7 แรม 16 กิก ความจุ 256 ถึง 512 กิก กล้องหลัง 3 เลน 50 เมกะพิกเซล พร้อมเลนส์ telephoto 32 เมกะพิกเซล รองรับ 3x Optical Zoom กล้องหน้า 32 เมกะพิกเซล แบตเตอรี่ 5,800 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 65 วัตต์ มีลำโพงคู่สเตอริโอ ช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร กับคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP68 และรันระบบปฏิบัติการ Android 15 โดยด้านหลังเครื่องจะมี Anime Vision ที่เป็นไฟมินิ LED 85 ดวง ให้สามารถปรับแต่งการแสดงผลเพื่อเพิ่มความคูลและใช้เล่นมินิเกมพิกเซลสไตล์คลาสสิกได้ในตัวด้วย ส่วนตัวท็อปสุด ROG Phone 9 Pro Edition มาพร้อมแรม 24 กิก ความจุ1 เทราไบต์และพัดลมช่วยระบายความร้อน Aero Active Cooler X Pro นอกจากนี้ยังมีรุ่น ROG Phone 9 FE ที่มีสเปคเป็นรองลงมาจาก ROG Phone 9 Pro ในราคาที่ถูกกว่า โดยจะใช้ชิปประมวลผลเป็น Snapdragon 8 Gen 3 ความจุ 256 กิก แบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์และกล้องหลัง 3 เลน Sony IMX 890 50 เมกะพิกเซล บวก Ultra Wide 13 เมกะพิกเซล บวก Macro 5 เมกะพิกเซล
ROG Phone 9 Pro Edition 24 GB 1 TB ราคา 49,900 บาท ROG Phone 9 Pro 16 GB 512 GB ราคา 39,900 บาท ROG Phone 9 FE 16 GB 256 GB ราคา 29,900 บาท
6. POCO X7 Series มือถือรุ่นระดับกลางจาก POCO โดยรุ่นพื้นฐาน POCO X7 จะมาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบโค้ง Crystal Raised AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด 1,500K รองรับ 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 7300 Ultra รองรับ 5G และ Wi-Fi 6 RAM 8 GB หรือ 12 GB ความจุ 256 GB หรือ 512 GB กล้องหลัง 3 เลนส์ 50 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS กล้องหน้า 20 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,110 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว Turbo Charge 45W มีมาตรฐานกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 ลำโพงคู่ Dolby Atmos และรันระบบปฏิบัติการ Android ครอบทับด้วย Xiaomi HyperOS ส่วน POCO X7 Pro จะใช้ชิป Dimensity 8400 Ultra RAM 12 GB แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับ Hypercharge 90 วัตต์ POCO X7 8 GB ROM 256 GB ราคา 7,999 บาท POCO X7 12 GB ROM 512 GB ราคา 9,999 บาท POCO X7 Pro 12 GB ROM 256 GB ราคา 11,990 บาท POCO X7 Pro 12 GB ROM 512 GB ราคา 12,990 บาท
7. iQOO 13 มือถือเล่นเกมแบรนด์ลูกของ vivo ที่ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Elite และชิปประมวลผลกราฟิก Q2 เพื่อการเล่นเกมแบบ 2K 144 FPS RAM 12 GB 16 GB ความจุ 256 GB 512 GB รองรับ 5G และ Wi-Fi 7 หน้าจอถนอมสายตา AMOLED ขนาด 6.82 นิ้ว ความละเอียด 2K รองรับ 144 Hz มีระบบระบายความร้อน Ultra VC 7K แบตเตอรี่บางเฉียบ 6,150 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 120 วัตต์ กล้องหลัง 3 เลน 50 MP ถ่ายภาพได้สีสันสมจริง กล้องหน้า 32 MP มีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น IP68 and IP69 ด้านหลังเครื่องมีแสงไฟ Dynamic Monster Halo รันระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย FunTouch OS 15 พร้อมฟีเจอร์ AI iQOO 13 12 GB 256 GB ราคา 27,900 บาท iQOO 13 16 GB 512 GB ราคา 31,900 บาท
8. Realme GT 7 Pro มือถือรุ่นท็อปสุดของ Realme มาพร้อมชิปประมวลผลเรือธงใหม่ล่าสุดอย่าง Snapdragon 8 Gen Elite โดยมีหน้าจอแสดงผล Real World Eco ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 15K รองรับ 120 Hz RAM 12 กิกสามารถขยายเพิ่มด้วย Dynamic RAM ล่าสูงสุด 28 กิก ความจุ 512 กิก กล้องหลัง 3 เลนส์ 50 ล้านพิกเซล พร้อม AI Ultra Clear Snap ที่มีโหมดถ่ายภาพ AI Snap และโหมดถ่ายภาพใต้น้ำ กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว Ultra Charge 120 วัตต์ มีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น IP69 ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานสูงสุดที่มีอยู่ในปัจจุบัน รวมทั้งฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมืออุลตราโซนิกที่สามารถปลดล็อกขณะอยู่ใต้น้ำได้ และปลดล็อกได้ในเวลา 0.1 วินาที รองรับ IR Control 360 องศา NFC นอกจากนี้ยังมี Next AI โดยฟีเจอร์ AI Sketch to Image สามารถสร้างภาพที่สมบูรณ์ได้จากการร่างภาพลายเส้น Realme GT 7 Pro 12 GB ทับ512 GB ราคา 29,999 บาท
วิธีเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือ ในการจะซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่สักเครื่องนั้น นอกจากจะเลือกจากความชอบส่วนตัวแล้ว จะมีอีกหลายปัจจัยที่ผู้ซื้อควรพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นจุดประสงค์ของการนำมาใช้งาน สเปค และความแรงของมือถือ ราคาพอดีกับงบหรือไม่ รวมทั้งช่องทางในการสั่งซื้อ ไปจนถึงวิธีการตรวจเช็คตัวเครื่องเบื้องต้น อย่างไรก็ตาม ราคาโทรศัพท์เล่นเกมแต่ละรุ่นที่ได้ระบุไว้นั้น เป็นเพียงราคาโดยประมาณ ซึ่งอาจต่างจากราคาที่จำหน่ายจริงในแต่ละร้านตัวแทนจำหน่าย โดยจะขึ้นอยู่กับการปรับราคาและโปรโมชั่นในช่วงต่างๆ ยังไงก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆ เช็คราคากันอีกครั้งก่อนตัดสินใจซื้อด้วยนะครับ